ศอกกัว เสนอเมนูเด็ดครับ ต้มปลาคอใหญ่ เมนูเด็ด อ่ะ อ่ะติดตามพี่น้อง หั่นปลาคั่วปลาออกมาสับปลาเป็นชิ้นเป็นตอนนะครับต้มปลาคอใหญ่ ใส่ผักติ้วครับพี่น้องครับวันนี้ เป็นตาแซ่บอยู่ครับปลากระโตบักใหญ่ใส่มันมันครับ เสนอเมนูเด็ดครับต้มใส่ดอกผักติ้วครับ ผักขาพอเห็น เออโอเคเออนี่ เตรียมมาตะไคร่ น้ำผักติ้ว อืมผักติ้วบังเลยนะนี่ ซีจีนนะครับเมนูพิเศษโอ้เห็นหงวันคำแน่เนี่ยมืดแน่หน่อย หมดแดง ต้มสมครับมื้อนี้ต้มสม ปลาคอใหญ่ อ่าติดตามไปเบิ่ง
เอาลง
อ่าปลาลง
มันก็ร้อนตั่วเนาะ
หยุมมันเป็นกว้างจ้ะปลาลง อืมไปแกงไปเลยปะ ปลา อืม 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 มือก็ล้างแหน่ว่าล้างแหน่ หยุม อ่า หมดแดง อืมใส่หมดแดง กับพี่มาค้นมัน มืดจังน้อยวะมืดครับ
แค่แกเออ ไปแสดงว่าเจ้า
ผักมีซี่ไปก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ ผักขา ซี่จีนดิตู น้ำเดือดได้ที่แล้วก็ เอาดอกติ้วลงครับ ลงดอกติ้ว ลงแล้วใส่ ผักขาเข้าไปครับ หน้าตาหอมกุนมาแล้วครับชูรสเขา ชูรสใส่รสดีใส่หยอดจักหน่อยครับซิมเบิ่ง สมไว้ห้วยได้ที่แล้วก็ อีตูลงครับซี่จีนลงครับ อ่าคนคลุกให้เข้ากัน อ่าซิมได้ที่แล้วเนี่ยหน้าตาที่ออกมาจั่งซี้ครับ ต้มส้มปลาคอใหญ่ใส่ผักติ้วครับ อ่า มาแซ่บๆครับพี่น้องครับ ตักใส่ บ่ต้องใส่ถ้วยใส่จานครับใส่ถาดผ้าเข่าเลยครับกะละมังออกมา สะกันเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มส้มปลาค่อใหญ่ใส่ผักติ้วครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ